ก็วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งในเป็นความร่วมมือของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสงขลา กับสถานีแก้หนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1แล้วก็เขตพื้นที่การศึกษาในจังหวัดสงขลา หลังจากที่ได้มีการจัดทำ MOU เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของข้าราชการครู ในจังหวัดสงขลานะครับเราก็ได้ มีโครงการร่วมกันก็คือในเรื่องของการลด อัตราดอกเบี้ย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการให้ความรู้อบรมแก่ ข้าราชการครูสมาชิกสหกรณ์นะครับที่ ต้องการที่จะออมเงินและก็มีวินัยในการ ใช้จ่ายนะครับก็ได้เชิญ ผู้ที่มีความรู้ นะครับมาให้ความรู้แก่ข้าราชการครูนะครับเพื่อจะแก้ปัญหาหนี้สินครูใน ระยะยาวต่อไปนะครับ นอกจากเราได้ใช้ห้องประชุมนี้แล้วนะครับวันนี้ยังได้มีการไลฟ์สดนะครับไปให้คุณครูในเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ทุกคนสามารถที่จะ รับชมได้นะครับแล้วก็ นำแนวทางต่างๆไปสู่การปฏิบัติเพื่อการแก้ไขปัญหาหนี้สินที่ยั่งยืนต่อไปครับ
วันที่ 25 สิงหาคม 2567 นายธันวา ลิ่มสถาพร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 นำทีมถ่ายทอดสดการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการออมและการใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบ ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสงขลาจำกัด ตั้งแต่เวลา 9 ถึง 12 นาฬิกา เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด มีความรู้ความเข้าใจรู้จักการวางแผนจัดการด้านการเงินและมีวินัยในการใช้จ่ายเงินของตนเองและครอบครัว สามารถบริหารจัดการเงินของตนเองได้ดีขึ้น มีการเก็บออมเงินมากขึ้น และมีทักษะในการดูแลตนเองและครอบครัวในอนาคต ณ โรงแรมหรรษาเจบี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
เราก็ลองคูณดูว่าถ้าเราแบบลดเนาะเช่นแบบ500ต่อเดือนอย่างเงี้ยที่เรา งบสังสรรค์ของเราเราลองมาเก็บดูนะถ้าเราคูณไปแล้วเนี่ยอุ้ยมันก็เก็บได้เยอะนะต่อปีอย่างเงี้ยเราลองมาคูณดูก็ 20,000 กว่าบาทถ้าเราลองเก็บนะคะ ซื้อบางทีมันเซลล์อ่ะคุณเมียนงถามว่าตัวเองเป็นไหมก็เป็นแต่ตอนหลังเนี่ยพยายามแบบ ห้ามใจคือเราต้องแบบเครื่องสำอางอีกอย่างหนึ่งคุณผู้หญิง อาจจะต้องดูบัตรเครดิตท่านไม่กดเงินสดท่านไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ รูดใช้อย่างเงี้ยไม่มีค่าธรรมเนียมแต่บัตรเครดิตอย่างที่เวียนงบอกว่าท่านต้องไปดูว่าค่าธรรมเนียมรายปีท่านมีไหมถ้ามีอันเนี้ยก็ต้องดูนิดนึงเพราะว่าบางทีแบบแอบเก็บมาเนียนๆ